สวัสดีค่ะ ให้ด้วยนะคะสเกิร์ตนะคะ ตัวนี้จะแต่งสำหรับลูกค้า สวัสดีค่ะ Isuzu พระนคร by พี่เอ Isuzu ค่ะ วันนี้อยู่กับพี่เอนะคะ วันนี้พารีวิวนะคะ MU-X นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ อันนี้จะเป็น MU-X 3.0 PHANTOM นะคะ สีเทาไอเลหรือว่าสีเทาแลมโบนั่นเองค่ะ ตัวนี้ราคาเขาจะอยู่ที่ 1,571,000 บาทนะคะ Phantom จะมี 2 สีให้เลือกนะคะ สีเทาแล้วก็สีขาวมุกนะคะ ส่วนสีขาวมุกราคาจะอยู่ที่ 1,583,000 บาทค่ะ มาดูกันว่าคันนี้เขาแต่งอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะก็จะใส่ชุดแต่งตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นของ MAZATO นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นชุดสเกิร์ตนะคะ ครอบเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นครอบไฟตัดหมอกไปเลยนะคะ แล้วก็ ด้านหน้านะคะเขาก็จะมีเซ็นเซอร์ให้นะคะ เซ็นเซอร์ให้ 1 2 3 4 ด้านหน้าจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ขยับมาด้านข้างก็จะมีครอบชายบันไดให้ด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะคันนี้นะคะ ส่วนด้านท้ายนะคะก็จะเป็นครอบชุดสเกิร์ตนะคะ ตัวนี้จะแต่งท่อหลอกให้ด้วยนะคะ เป็นท่อคู่นะคะสองด้าน ส่วนท่อจริงของเขานะคะ จะอยู่ด้านล่างนะคะ ตัวนี้จะเป็นท่อแต่งหลอกนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ จะมีเซ็นเซอร์ให้นะคะ ทั้งหมด 1 2 4 6 จุดด้วยกันนะคะ จะเป็นเซ็นเซอร์กะระยะนะคะ2จุด แล้วก็จะเป็นเซ็นเซอร์ของ step sensor นะคะ ของประตูท้ายไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกคาดเอวจะเป็นคนละยี่ห้อกันนะคะ อันนี้จะเป็นคาดเอวแบบมีไฟนะคะของ Freeform ค่ะนะคะ ส่วนด้านในนะคะของ Phantom เขาจะตกแต่งด้วย วัสดุที่เป็นสีดำทั้งหมดนะคะทำให้ดูเข้มดูสปอร์ตแล้วก็หรูหรามากๆเลยนะคะ สวยงามมากๆเลย ฟังก์ชันการใช้งานค่อนข้างครบครันเลยทีเดียวตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ ชอบออกแนวแบบ adventure แล้วก็หรูหราไปด้วยนะคะ MU-X Phantom นะคะล้อเขาจะเป็นล้อขอบ 20 นะคะ แล้วก็ลายแม็กเขาจะเป็น แบบเดียวกับ Ultimate เลยนะคะ แต่ว่าตัวล้อแม็กเขาจะเป็นสีดำเงานะคะทำให้ดูสวยงามแล้วก็ดุดันมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะได้ MU-X เป็นเจ้าของนะคะ สามารถมาทดลองขับได้ที่โชว์รูม Isuzu พระนครสาขารามอินทรากม.8 นะคะ มาได้ทุกวันเลยนะคะ ติดต่อที่ Isuzu พระนคร by พี่เอนะคะ เบอร์โทร 0641365888 โปรโมชั่นดีแน่นอนค่ะ